สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยได้มีข่าวที่ทำให้แฟนคลับของบังทันและก็ Blackpink ช็อกกันไปเลยซึ่งเรื่องนั้นก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะคะ
ซึ่ง
แต่เป็นข่าวเดทอีกแล้วนั่นเองที่พวกเรารู้กันใช่ไหมคะว่าแทยองกับเจนนี่เนี่ยก็คือเขาเดทกันจริงๆแล้ว
อย่าง
อันนี้คือ confirm แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยคู่ที่เราจะเอามาเล่าคือโรเซ่กับจองกุกค่ะตัวต้นเรื่องเลยที่ทำให้เกิดข่าวนี้เนี่ยก็คือภาพนี้นั่นเองรูปภาพที่เขาลือกันว่าโรเซ่กับจองกุกเนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน
แต่ โดย เป็น
แต่แน่นอนนะคะ ชื่อคลิปเรามาบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมแล้ว ดังนั้นทำไมรูปภาพนี้ถึงเป็นรูปภาพปลอมล่ะ จริงๆแล้วภาพนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในรูปภาพนี้ประกอบไปด้วยโรเซ่และอีกคนนึงคือทาเลียไรเดอร์ ทั้งสองคนนี้อยู่ที่นิวยอร์กในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนภาพนี้คือจองกุกที่อยู่กับจีมินแล้วก็แก๊งเพื่อนในลอนดอนปี สองพันสิบเก้า เมื่อนำสองภาพนี้มาตัดต่อกันมันก็จะดูเข้ากันอย่างพอดีเลยค่ะ และอันนี้ก็คือการเคลียร์ประเด็นไปได้หนึ่งอันแล้วนะคะ ว่านี่คือรูปภาพปลอม ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดกันถึงเรื่องรถที่โรเซ่นั่ง ในภาพนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าเบาะมันเนี่ยมีความเป็นลายๆ หลายคนก็เลยเอามาโยงกับภาพนี้นะคะ คือภาพที่จองกุกนั่งเหมือนรถคันเดียวกันนะเออเพราะว่าลายเบาะมันเหมือนกันไง แค่นั้นยังไม่จบค่ะแฟนคลับก็ได้ไปขุดคลิปที่จองกุกมองหน้าโรเซ่โรเซ่มองจองกุกหรือเขาเดินผ่านไปผ่านมากันเนี่ยเขาก็เอามาตัดเป็น moment กันหมดเลย อันนี้ก็คือส่วนที่แฟนคลับเขาตัดมานะคะ แบบเออเขามี moment จ้องหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรานะคะคิดว่ารอ วาย จี มา confirm เองดีกว่า เพราะคู่นี้เนี่ยความบังเอิญอ่ะบางทีมันก็บังเอิญนั่งรถเหมือนกันก็ได้ไง มันไม่ใช่คู่เหมือนแทยองกับเจนนี่นะคะ ที่เขามีการ confirm และรูปภาพอะไรเนี่ยก็คือชัดเจนมาก แต่สำหรับโรเซ่กับจองกุกเนี่ยคือตัวศิลปินเขาไม่ได้เป็นปัญหานะคะ แต่แฟนคลับที่เอารูปมาตัดต่อเนี่ยแหละเขาก็เลยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการหยุดแชร์ภาพปลอมนะคะ ในช่วงนี้ เอาเป็นว่าถ้า วาย จี หรือ Hybe Label เนี่ยมีการ confirm มาแล้ว เราจะมาอัปเดตฟังแน่นอนค่ะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝาก like subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ